ครับสวัสดีครับก็มาดูวิธีการเปลี่ยนไดอะแฟมนะครับเพราะว่าสังเกตดูว่าเครื่องนี้มันดังค่อค่อยนิ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นกับไดอะแฟมตัวนี้นะครับแล้วเราก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับง่ายๆนะครับก็คลายออกมานะครับนอ็อตสตัวนะครับนอ็อตสตัวคลายนอ็อตสตัวออกมา สี่ตมาแล้วก็ต่อปรมานะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับแผ่นตัวนี้นะครับเราก็คลายมันจะมีน็อตอยู่ตัวนี้เราก็คลายออกนะครับน็อตใช้ใช้คล้องแขกตัวเดียวนะครับนี่ครับสังเกตดูนะครับลายแฟมตัวนี้มันจะดำแล้วครับดำนะครับคือ เครื่องนี้ใช้งานหนักมากนะครับใช้นานหนักมากแผ่นขอบตัวนี้จนนี่ขอบตัวนี้เริ่มเริ่มบิดแล้วนะครับนครับตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เริ่มไปแล้วนะครับใกล้จะไหม้นะครับใกล้จะไหม้ครับอันนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับเราจะซื้อมาซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ครับเราจะเราซื้อมาเปลี่ยนนี่ครับเราซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับเราก็จะทําการเปลี่ยนนะครับ ก่อนทาการเปลี่ยนเลือดเราก็ต้องทาความสะอาดทำความสะอาดอุปกรณ์ตัวที่มันตัวที่ใส่ไดแฟนนะครับเป็นตัวนี้ต้องทาความสะอาดให้ให้เรียบร้อยนะครับเช็ดะมองเช็ดอะไรให้ออกให้เรียบร้อยครับทำความสะอาดครับเสร็จแล้วเราก็ประกอบครับประกอบครับ เทคนิ้ง่ายๆนะครับก่อนประกอบนะครับเราใช้วงมือนะครับแล้วก็กดลงไปครับกดลงไปนิดหนึงนะครับกดลงไปนิดนึให้มันแอนขึ้นมานะครับให้มันเอ็นขึ้นมาเพราะว่าเวลาเวลาแผ่นใหม่ๆมันจะแข็งเวลาเราเวลาน้ํามันดันลงมานี่มันจะดันยากถ้าถ้าเราดันตัวนี้ช่วยนะครับนี่ตัวนี้ช่วยมันจะทําให้น้ํามันที่ไหลที่ผ่าน าการเป่าลมเข้ามานี่มันจะง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นนี่ครับ ตัวนี้วิธีการใส่นะครับใส่ตัวนี้ไว้ด้านด้านหลังด้านด้านตรงที่มีแผ่นแผ่นไอ้ประเกันนะครับแล้วก็หัวตัวนี้นี่เอาไว้ข้างหน้านะครับไว้ข้างหน้าครับ,รบแล้วก็คันให้แน่นนะครับนี่ครับเสร็จแล้ว วิธีการวางนะครับวิธีการวางเนี่ยวางตรงนี sure. ้เนี่ยครับวิธีการวางนะครับต้องวางเข้าไปอย่างนี้ประมาณนี้นะครับต้องวางเข้าไปอย่างนี้นะครับถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องจะทํายังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับก็ต้องทําตัวนี้นะครับเวลาวางวางวางตรงนี้วางในลักษณะนี้ครับถ้าวางแบบนี้เนี่ยติดง่ายนะครับติดง่ายแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับประกอบเข้าไปนะครับเอ,อกอาเข้าไปก็จะใส่น็อตเข้าไปนะครับก็จะ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนี่เราก็จะทดลองดูนะครับทดลองดูว่ามันจะสตาร์ทติดไหมนะครับ ง่ายกว่าตัวตัว,วตัวเมื่อกี้นะครับตัวนี้ตัวเก่าตัวเก่านะครับก็จะสะอาดติดง่ายเพื่อนนะครับนี่ครับวิธีการใส่ไดแฟมที่ถูกต้องแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเองได้แล้วก็จะไปซื้อซื้อไดแฟมตามร้านนะครับตามร้านที่เขาขายเครื่อง พ่นหมอกวันนะครับก็จะนํามาใส่เองได้เลยนะครับไม่ต้องไม่จําเป็นก็ต้องไปจับออันนี้นะครับง่ายๆนะครับใครก็ทําได้นะครับก็ทําได้แล้วครับก็ฝึกทํานะครับ,ก,ก,รบก็ดูคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ